สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงชะตาความเป็นไปของชีวิตคนเกิดปีมะแม ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ คนเกิดปีมะแม่ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ดวงชะตาความเป็นไป เป็นอย่างไรค่ะ มาดูตัวคุณค่ะ คนเกิดปีมะแม่ พระนางสุพรรณมัจฉา ความสดสวยน่ารัก ร่มเย็นร่มรื่นเหมือนมีความสุขมีคนช่วยเหลือ ความสงบเยือกเย็น รักสวยรักงาม ความสุข มีความสุขนะคะ ใจดี เหมือน พอใจในสิ่งที่ตนมีนะคะ ไม่ชอบมาให้ใครมาจำกัดอิสรภาพของคุณนะคะ ใจดีช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่อนไหวกับสิ่งต่างๆได้ง่าย และคุณหวังฝันไว้สูง อาจจะสำเร็จช้า คุณ ก็มีความสุขนะคะ มีคนดูแลห่วงใยเอาใจใส่ คุณก็สดสวยน่ารักสวยงาม ใบต่อมาค่ะ เทพธิดาพระจันทร์ อันนี้ก็ใจดี จิตใจคุณนะคะ สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ น่ารักสดใส ห่วงใยคนอื่น ชอบวิตกกังวล แบกรับความทุกข์ของคนอื่น มองดูแล้วก็ความรื่นรม ความสวยสดงดงาม ชื่อเสียงขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ ไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้ ใจดี งาม ความงามทั้งกายและใจ พระแม่อุมา แต่อีกก็มีความเก่งแกร่งกล้าลุยกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะ กับชีวิตกับรอบข้างกับ เหมือน สังคมของคุณนะคะ คุณลุยกล้าลุยกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้าการไม่ยอมแพ้ การเงินคุณก็มีใช้จ่าย หาเงินได้หลายทางนะคะ มีเงินมาใช้จ่ายแล้วก็เหมือน มีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ใช้เงินตามใจตัวเอง ท้าววิรูปักษ์ นิ่งคิดพิจารณาเหมือนคุณใคร่ควรคิดในเรื่องครอบครัวบ้านที่ดินความเป็นอยู่ของคุณนะคะ คิดตึกตองใคร่ควรพินิจพิจารณา ค้นหาทางออก แล้วเหมือนคุณนะคะ มีอุปสรรคปัญหาอะไรในเรื่องครอบครัวในบ้านความเป็นอยู่นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ปรึกษาใคร นิ่ง อ่านเดาใจได้ยาก ใช้ความนิ่ง สงบสยบความเคลื่อนไหว มีพลังจิตที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง กล้าแกร่ง แล้วคุณมีลางสังหรณ์นะคะ มีญาณสัมผัส มีญาณสัมผัสที่6 มีพลังจิตที่เข้มแข็งล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้นะคะ แต่คุณนิ่ง เวลาคุณนิ่ง นิ่งสงบนะคะ คุณมีพลังจิตที่เข้มแข็ง ความไม่เที่ยง ความพอเพียง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ตัวคุณมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะประสบผลสำเร็จ ทุ่มเทการใช้ชีวิตการเป็นอยู่การที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ใบต่อมา พานบุญจับนางมโนลา เหมือนคุณจะรู้สึกอึดอัด แต่ใบนี้คุณเหมือนมีความสุข การดูแลใช้ชีวิตสุขสบาย แต่ยังเหมือนติดขัดอึดอัดขัด หรือไม่คุณใจดีอ่อนไหวใจอ่อน ขี้สงสารนะคะ เชื่อคนง่ายมองโลกในแง่ดีไว้ใจคนอื่นมากไป เป็นอุปสรรคปัญหา ทำให้คุณทุกข์วิตกกังวล เรื่องของคนอื่นนะคะ เพราะตัวคุณก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน แล้วอาจจะเดือดร้อน ระวังเดือดร้อนเรื่องของคนอื่น นำปัญหามาให้ ใบต่อมาค่ะ พระเพลิง ความรัก ช่วงนี้มีอุปสรรคปัญหาได้บ้าง เหมือน ไม่เข้าใจกันระหว่างความใจร้อนนะคะ ใช้ความสุขุมเยือกเย็นค่อยคิดค่อยคุยในเรื่องความรักนะคะ ใช้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ เทพพุทธ คุณน่ารัก น่ารักอ่อนไหวอ่อนเนี่ยค่ะ จิตใจ เหมือนคุณมีโครงการมีความคิดรอเวลา ที่จะแสดง มีไอเดียเหมือนมีสร้างสรรค์จินตนาการนะคะที่คิดที่วางไว้รอเวลา โครงการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณนะคะ โชคลาภความสำเร็จสิริมงคลด้วยความดีของคุณนะคะ ทำดีได้ดียิ่งให้ยิ่งได้ ช่วยเหลือผู้อื่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ จะเหมาะกับการช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นช่วยเหลือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้เป็นสิริมงคลให้คุณให้ประโยชน์แก่คุณนะคะ แล้วคุณโดยคนดีมีศีลธรรมด้วยตัวคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้สำเร็จ พบความสำเร็จ แล้วสุขภาพระวัง เหมือนสุขภาพของคุณช่วงนี้ ช่วงปากหลอดลมการย่อยอาหาร ปวดหัว เครียดความเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณให้คุณสำเร็จแล้วคุณก็เป็นคนที่มีบุญ ผู้มีบุญกุศลชอบช่วยเหลือผู้อื่นยิ่งให้ ยิ่งส่งเสริมให้คุณสำเร็จค่ะ พระพิฆเนศทรงหนู คุณเป็นคนขยันนะคะ ไม่ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งขยันขันแข็ง เป็นคนขยัน พร้อมที่จะ ไปทุกที่ที่มีเงินที่ทำเงินที่ขยันนะคะ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณกดดันผันแปรทางอารมณ์ได้นะคะ แต่ก็สามารถควบคุมความเยือกเย็นความสงบไว้ได้การงานคุณก็ดูเหมือน เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว งานเดินทางการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวการติดต่อสื่อสารนะคะหรือตัวคุณไม่เดินทางคุณก็ใช้ความคิด ไอเดียจินตนาการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยค่ะ ใช้เวลามีความคิดสร้างสรรค์ ไปต่อมาค่ะ พระรามแผงสอน ชื่อเสียงโชคลาภความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยังเหมือนเนี่ยค่ะ คุณมีเป้าหมาย มีที่คิดรอเวลา ที่คุณจะได้ผลประโยชน์ได้ความโชคลาภความสำเร็จ ตอนนี้เหมือนความพอเพียง ทำในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้นะคะ แล้วคุณก็จะพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จ เพียงรอเวลานะคะ เนี่ยคุณลงมือทำความสำเร็จรอเป้าหมาย ชื่อเสียง พวกคุณใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ให้ผู้เสียสละ เหมือน อบอ้อมอารีใจกว้างนะคะ มีเมตตาต่อคนรอบข้าง แล้วคุณชอบแบกรับ ปัญหาของคนอื่นไว้กับตัวเอง ช่วยเหลือคนอื่น ตัวเองเดือดร้อนได้นะคะ ซ้ำหลายใบ ทำให้คุณอึดอัดเป็นบ่วงเป็นปัญหาได้ แต่คุณยิ่งช่วยยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งบุญช่วยนะคะ มีช่วย ยิ่งให้ยิ่งได้ บุญกุศลช่วย ให้คุณพบกับความสำเร็จ ชื่อเสียงเป็นคนมีคนเคารพ ลูกน้องบริวารช่วยเหลือ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ มีคนช่วยเหลือ มีพลังอำนาจในตัวเอง พระวิษณุกรรมค่ะ สร้างสรรค์ผลงาน ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีฝีมือมีความรู้เหมือนต้องใช้เวลาเหมือนใบนี้นะคะ แล้วคุณคิดลงมือทำแล้วพบความสำเร็จ ตอนนี้ยังมีขึ้นลงให้คุณแก้ไข ธรรมดามีขึ้นมีลง มีอุปสรรคปัญหา อยู่บ้าง ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง คุณพัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพียงแต่ ถ้าอุปสรรคปัญหาก็ยังเหมือนเนี่ยค่ะ ยังติดขัดต้องรอเวลาใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสำเร็จ ก็ไปในทางที่ดีนะคะ คุณเก่งกล้าแกร่งมีความสุขนะมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ให้ไพ่บอกอะไรอีกค่ะ ไพ่จะบอกคนเกิดปีมะแม ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ไพ่จะบอกอะไรค่ะ ไพ่พรหมญาณ จะบอกอะไรอีกค่ะ กามเทพ ชีวิตใหม่ ความสดใส ความสุข ความหวัง ความฝันไว้ เทพธิดาแมงป่อง เทพพระอังคาร ตัวคุณเองนะคะ ช่วงเวลา ต่อสู้อุปสรรคฝ่าฟันเพื่อความสำเร็จรออยู่เนี่ยค่ะ กาเก่งกาลุยกาเสี่ยงความสำเร็จรออยู่ เหมือนคล้ายๆเนี่ยค่ะ ยังติดขัดอุปสรรคปัญหาเป็นบ่วงรอเวลาเนี่ยค่ะ คุณใช้ กำลังกายกำลังใจมานะพยายามมุ่งมั่นทุ่มเทวิริยะอุตสาหะภาคเพียรของคุณนะคะ ต่อสู้อุปสรรคก่อนที่เข้ามา แล้วคุณความสำเร็จก็รออยู่ เพราะเนี่ยตอนนี้คุณยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขถือเหมือนอีกอย่างก็ให้ปล่อยวางนะคะ แล้วทำให้คุณเข้าใจถึงความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตและปล่อยวาง คุณก็จะพบชีวิตที่สดใสนะคะ ความ ไพ่กามเทพความร่มเย็นความสุข แต่สำเร็จแบบเป็นขั้นเป็นตอน ผ่านอุปสรรค คุณก็พบกับความสำเร็จ รออยู่ ด้วยคุณนะคะ ใจบุญใจดีผู้ให้ผู้เสียสละใจกว้าง ใจดีของคุณนะคะ บุญกุศลช่วยคุณนะคะ ให้คุณพบกับความสำเร็จ แล้วคุณก็จะเข้าใจถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตนะคะ ให้คุณ ทำอะไรเหมือนต้องเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้มานะอุตสาหะวิริยะภาคเพียรนะคะ ซ้ำๆทุกๆใบนะคะ ด้วยความภาคเพียรของคุณนะคะ คุณก็พบความสำเร็จค่ะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ